นี่คือต้นถั่วพูนะคะที่คุณน้าใช้วีแพนต้าของเราบนใหญ่เลยค่ะบนว่าไงคะบนให้ฟังหน่อยค่ะโอ้มันใหญ่ไวโพดเก็บไม่ทันมันมันเจริญเติบโตเร็วมากทั้งดกทั้งสวยทั้งงามสีงามสีก็อย่างงามเลยนะคะจนจนคุณน้าบนว่ามันใหญ่ไวโพดเก็บไม่ทันผลิตภัณฑ์ของเราเป็นไงคะ วีแพนต้าดีดีจ้ะดีประทับใจไหมคะจ้าแล้วตอนตอนตอนนี้ที่ไปฉีดเอ่อมะเขือเทศเป็นไงบ้างคะพิตาวาบเลอยค่ะจากจากครั้งที่แล้วที่มันเหลืองๆต้นจะตายแหล่ม่ตายแหล่ใช่ไหมคะนเขียวปุดเลยจ้ะ้เดี๋ยวนี้เขียวปุดเลยดูดูถั่วผู้ถั่วูถั่วูฝักเสมองามมากเลยนะคะเก็บไม่ทันแล้วเก็บไม่ทันแล้วัน้มันโตเร็วเออมันโตเร็ว ก็ยืดระยะเวลาการฉีดจากเมื่อก่อนฉีดอาทิตย์ละครั้งก็เป็นสิบวันครั้งก็ได้นะคะอดูสวยงามมากเลยแล้วกําลังออกอีกเยอะนะคะทั้งออกดอกออกไล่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 กันมาดูนะคะทั้งแถวเลยวันนี้เก็บแถวเดียวอยู่เลยนะคะยังไม่ทันหมดเลยสองกระสอบแล้วค่ะสองกระสอบสองกระสอบปุ๋ยแล้ว โอเคแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ